สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนแบบฝึกหัดในการเป่าขลุ่ยเพียงออนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเป่าเพลงเนี่ยวันนี้เราจะมาทบทวนการไล่เสียงก่อนนะคะ โดยที่เริ่มจากเสียงโดนะคะ เสียงโดก็คือปิดหมดนะคะ ด้านบน สาม นิ้วนะคะ ด้านล่าง สี่ นิ้ว แล้วก็อย่าลืมปิดรูด้านหลังด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเสียงโดนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เสียงเล เสียงเล จับโน้ตยังไงนะคะ ก็คือเปิดนิ้วก้อยหนึ่งนิ้วนะคะ อันนี้ก็คือเสียงเรนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเสียงมี เราก็เปิดอีกหนึ่งนิ้วนะคะ จะเป็นด้านบนสาม ด้านล่างสองนะคะ และต่อมานะคะเสียงฟา เราก็เปิดอีกหนึ่งนิ้วนะคะ ด้านบนสาม ด้านล่างหนึ่งนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเสียงฟานะคะ ต่อไปนะคะเสียงซอนนะคะ เราเปิดด้านล่างหมดเลยนะคะ ด้านบนปิดสาม อันนี้เราจะออกเสียงว่าเสียงซอนนะคะ ต่อมานะคะเสียงลานะคะ ให้เราเปิดนิ้วนางอีกหนึ่งนิ้วนะคะ ก็จะเป็นเสียงลานะคะ แล้วเสียงทีนะคะ ก็คือการเปิดไปอีกหนึ่งนิ้วนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นเสียงทีนะคะ และสุดท้ายนะคะ เสียงโดสูงนะคะ ให้เราเปิดนิ้วด้านล่างออกมานะคะ โดยที่ปิดนิ้วชี้เอาไว้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงโดสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองไล่เลยนะคะ โดยที่เราจะไล่ตัวโน้ตละสี่จังหวะนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ให้คุณครูนะคะ เริ่มก่อนนะคะ นักเรียนลองทำนิ้วตามไปก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เป่าพร้อมไปกับคุณครูเลยนะคะ โดยเป่าตัวโน้ตละสี่จังหวะเหมือนเดิมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนเตรียมขลุ่ยขึ้นมาเลยนะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนสามารถทำได้ไหมคะ อ่าถ้านักเรียนทำได้คล่องแล้วนะคะ รอบต่อไปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองเป่า คนเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแค่ทำนิ้วไกด์ไลน์ให้เท่านั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนนำขลุ่ยขึ้นมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน นักเรียนสามารถทำได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะไล่เสียงนะคะจากเสียงสูงนะคะ ก็คือโดสูง ไล่ลงมานะคะ จนมาหาโดต่ำนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ โดสูงเราจับยังไงคะ ก็คือจับนิ้วชี้นะคะ ปิดหนึ่งรูนะคะ รูล่างเปิด แล้วก็รูที่เหลือก็เปิดนะคะ เป็นเสียงโดนะคะ ต่อมานะคะ เสียงทีนะคะ เราใช้นิ้วโป้งนะคะ หรือว่านิ้วหัวแม่มือของเราเนี่ยปิดไปด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเสียงทีนะคะ ต่อมานะคะ เสียงลานะคะ ใช้นิ้วกลางนะคะ ปิด นะคะ นี่ก็จะเป็นเสียงลานะคะ ต่อมานะคะ เสียงซอนค่ะ ใช้นิ้วนางปิดนะคะ เป็นเสียงซอนนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นเสียงฟานะคะ ไล่ลงมาเลยนะคะ ก็จะใช้นิ้วชี้ของเรานะคะ ปิดอีกหนึ่งรูนะคะ เมื่อได้เสียงฟาแล้วนะคะ ไล่ลงลงมานะคะ เป็นเสียงมีนะคะ ใช้นิ้วกลางนะคะ ปิดลงมานะคะ เป็นเสียงมีนะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเสียงเลนะคะ อันนี้นะคะ บนสามล่างสามก็จะเป็นเล และสุดท้ายนะคะ ปิดหมดนะคะ ก็จะเป็นเสียงโดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองเป่าให้นักเรียนดูหนึ่งรอบก่อนนะคะ โดยไล่จากเสียงโดสูงลงมาหาโดต่ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะ ลองเป่าไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ นักเรียนเตรียมขลุ่ยขึ้นมานะคะ แล้วก็นับจังหวะแล้วไล่จากโดสูงลงมาหา โดต่ำพร้อมๆกันเลยนะคะ สาม นักเรียนสามารถทำได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่คุณครูจะแค่ทำนิ้วไกด์ไลน์ให้นะคะ แล้วนักเรียนก็ลองลองทำไปสี่จังหวะนะคะ พร้อมแล้วนะคะ หยิบขลุ่ยขึ้นมาเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนนะคะไล่จากโดสูงลงมาหาโดต่ำได้แล้วนะคะ รอบต่อไปนะคะ เราจะไล่จากโดต่ำขึ้นไปหาโดสูงนะคะ แล้วก็ไล่จากโดสูงลงมาหาโดต่ำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองเป่าให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะสามารถไล่โน้ตจากโดต่ำไปหาโดสูงได้แล้วนักเรียนจำนิ้วได้แล้วนะคะ รอบนี้นะคะให้นักเรียนลองเป่าไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะเมื่อนักเรียนนะคะลองเป่าไปพร้อมกับคุณครูได้แล้วนะคะ รอบนี้นะคะจะให้นักเรียนนะคะลองเป่าเองโดยที่คุณครูนะคะ จะทำนิ้วนะคะไกด์ไลน์ให้เท่านั้นนะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เตรียมขลุ่ยขึ้นมาเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนสามารถไล่โดต่ำไปหาโดสูง แล้วก็ไล่โดสูงมาหาโดต่ำแล้วนะคะ แบบฝึกต่อไปนะคะ เราจะมาลองเป่าเพลงเต่าดูนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ลองอ่านโน้ตนะคะ ที่คุณครูขึ้นให้นะคะ ต่อไปนี้นะคะ อ่ะ โน้ตนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ โน้ตก็จะเป็น โด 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 มี เร มี ซอน มี ซอน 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 เร มี ซอน โด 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 เร มี ซอน โด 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 ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ สามารถอ่านโน้ตได้แล้วนะคะ เราจะมาลองเป่านะคะ หนึ่งบรรทัดนะคะ โดยที่ หนึ่ง บรรทัดมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนะคะ เดี๋ยวคุณครูขึ้นโน้ตให้ด้านล่างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ลองอ่านโน้ตนะคะ พร้อมกันกับคุณครูหนึ่งรอบก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โด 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 มี เร มี ซอน อ่า นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองเป่าให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะคะ ในหนึ่งบรรทัดนี้นะคะ
เปลี่ยนมือกร่อย
ค่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ นักเรียน เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนลองเป่าไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ โดยเริ่มจากบรรทัดที่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ หนึ่ง ค่ะ นักเรียนสามารถทำได้ไหมคะ ถ้านักเรียนยังทำไม่คล่องนะคะ นักเรียนสามารถ ฝึกไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนคล่องแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลองเป่าด้วยตัวเองก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง โด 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 มี เร มี ซอน เก่งมากเลยนะคะ นักเรียน เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะเป็นบรรทัดที่สองนะคะ โน้ตมีอยู่ว่า มีซอน ซอน ซอน เร มี ซอน โด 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 นะคะ อ่ะ บรรทัดนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองเป่าให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะคะ นักเรียนลองเอาขลุ่ยขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำนิ้วตามไปก่อน แล้วก็อ่านโน้ตตามไปก่อนนะคะ สอง สาม สี่ หนึ่ง ค่ะเดี๋ยวรอบต่อไปนะคะนักเรียนลองเป่าไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง รอบต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะลองให้นักเรียนเป่าด้วยตัวเองนะคะโดยที่คุณครูจะทำนิ้วไกด์ไลน์ให้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง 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 เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียนจะสังเกตว่าโน้ตนะคะบรรทัดต่อมานะคะมีสี่ห้องโดยที่เล่นเหมือนเดิมเลยนะคะโน้ตมีอยู่ว่าเลมีซอนโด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  มีแค่นี้เองนะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูลองเป่าให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะคะ สาม สี่ ค่ะเดี๋ยวรอบนี้นะคะนักเรียนลองเป่าไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ โน้ตมีอยู่แค่สี่ห้องเท่านั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอบนี้นะคะให้นักเรียนลองเป่าด้วยตัวเองนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำนิ้วนะคะไกด์ไลน์ให้เท่านั้นนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะคุณครูนะคะจะเป่าตั้งแต่แรกเลยนะคะจนจบเพลงเลยนะคะรอบนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูเป่าให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนทำนิ้วตามไปก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอบนี้นะคะให้นักเรียนลองทำตามไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนนะคะ เป่ามาจนถึงแบบฝึกหัดตรงนี้แล้วนะคะ ถ้ามีตรงไหนที่นักเรียนติดขัดนะคะ นักเรียนสามารถวนไปฝึกซ้อมได้นะคะ แล้วคุณครูเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนนะคะ สามารถเป่าเพลงเต่าได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูลาไปก่อนนะคะ
หวนคืนกลับมา รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้ายังคงรอพบเธอ กลิ่นดอกไม้หอมเย้ายวนชวนให้ใจยังใฝ่หาคิดคำหนึ่งนานเท่าไรยิ่งสั่นไหว เมื่อเธอช่างห่างไกล กลัวจากลา หายไป ไม่กลับคืนมา